ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะแรงนี้เป็นแรงของวันที่9พฤศจิกายน 2566เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางที่แอดบ่ทันได้นำเสนอท่านผู้ชมก็คือ ลาวสายดูเอ้ยลาว คนงบหน่อย กับล็อกเทวดานะคะ คนงบหน่อยกับล็อกเทวดา งวดที่แล้ว ก็พลาดอยู่เนาะค่ะเนาะ พลาดแบบ เทิงต่องวด เทิง ลาวสายด่วน พลาดเบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ พลาดเบิดนะคะก็ขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนนะคะที่ติดตาม ได้ก็อย่าหยามเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ได้ก็อย่าลาบ เฮาต้องเล่นแบบมีสติเนาะค่ะเนาะเล่นแบบมีสติ เฮาต้องแบ่ง รับแบ่งสู้พร้อมเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าเอาจนเบิดกระเป๋านะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางบ่มีไผส่องรู้ว่ามันจะออกตัวใดเพียงแต่ว่า วิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขมันก็จะ เปอร์เซ็นต์ในการถูกมันก็จะสูงนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนได้ตัวเลขมาต้องมาเฮ็ดการบ้านเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับตารางที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เป็นตารางฮานอยของพ่อพรหม ซึ่งสามารถนำมาจับ เป็นตัวเลขแนวทางของ ฮานอย เป็นตัวเลขแนวทางของลาวมื้ออื่นขออภัยกับท่านผู้ชมค่ะ ฮานอยชุดนี้เป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของมื้ออื่น เที่ยวก่อนก็ออกไปที่ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวก่อนตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม ออกไปที่39 39กับ79 39กับ79เที่ยวนี้ท่านผู้ชมก็สามารถเลือกจากนี้ได้เลย อยู่ในชุด25ตัวนี้ละเลือกได้เลย นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ของเจ๊นางชุด คนงบน้อยชุดคนงบน้อยกับชุด เทวดา ล็อกเทวดานะคะ คนงบหน่อยก็ล็อกเทวดาเนาะค่ะเนาะ คนงบหน่อยก็ล็อกเทวดา ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของคนงบหน่อย ตัวเลขแนวทางบ่หลายชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้คือได้ ถูกคือถูก บ่ถูกก็คือบ่เป็นหยัง เพราะว่าตัวเลขแนวทางแอดให้วิ่งรูดที่ 0 กับ 4 ตัวเลขจับคู่ให้ก็มี 40 04 ชุด 3 ตัว 404 6040 นะคะ 6040 เป็นตัวเลขแนวทางหน่อยๆ แข็งๆ ที่พี่น้องท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนกะเฝ้ารอคอยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่างวดก่อนพุ้นก็ 28 ตรงๆ นะคะ 28 ตรงๆ เพราะฉะนั้น FC ก็บ่ต้องห่วงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ต้องได้เฮ็ดการบ้านพิจารณาคือเก่า ว่าตัวเลขแนวทางของคนงบหน่อย จะเป็นคืองวดที่ออก 28 บ่เนาะค่ะเนาะ งวดที่ออก 28 ก็ 28 ตรงๆ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งบหน่อย คนได้ก็หลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนก็จ่มหลายคือกัน เพราะว่าตัวเลขแนวทางเจ๊นางบ่เข้านะคะ เอาบ่เป็นหยัง ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางล็อกเทวดานำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ล็อกเทวดา เอานี่ค่ะ อันนี้เป็นล็อกเทวดา นี่ค่ะ ล็อกเทวดาจะมีตัวเลขแนวทาง 1 2 3 4 5 20 ตัว 20 ตัว 20 ตัวนี่คือกลับเรียบร้อยแล้วนะคะ 20 ตัวคือกลับเรียบร้อยแล้ว จะมี 46 70 07 เอ้ย 48 70 07 84 89 42 24 40 04 98 44 66 00 68 09 86 60 06 64 46 ก็จะมีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางล็อกเทวดาเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางของล็อกเทวดา แล้วก็ตัวเลขแนวทางของคนงบน้อยนะคะ ตัวเลขแนวทางของคนงบน้อย ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับท่านใดที่ประสงค์จะเข้ากลุ่มนะคะ ท่านใดประสงค์ที่จะเข้ากลุ่ม ทักไลน์มาหาแอดเลยนะคะ 0832496541 นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ